ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ภูเขาไฟโบรโมนะคะ
โบรโม
ซึ่งตอนนี้อยู่ปากปล่องภูเขาไฟเลยอ่ะให้ดูบรรยากาศด้านหลังรอบๆก่อน
นะ หลังจากที่เราขี่ม้ามา <laughs> ขี่ม้ามาเท่าไหร่นะ 40,000 IDR
ใช่ประมาณ150
ค่ะ แล้วเราก็ต้องตะลุยเดินเท้าเลอะโคลนขึ้นมานะคะ เพื่อมาดูสิ่งนี้นี่เอง นี่ อะไรนะ Bromo Crater ใช่ไหม
ใช่
นี่ ของจริงอลังการกว่านี้นะคะ ภาพเก็บไม่หมดตอนนี้มันกำลัง
ก็ปะทุค่ะ
พ่น ควันใหญ่เลยค่ะ คิดว่าเดี๋ยวสักครู่จะหนีกลับบ้านไปละ โอเค
เดี๋ยวพาชมภูเขาไฟเราภูเขาไฟโอ้
โอเค แล้วผู้ร่วมเดินทางของเราคือคุณกรณ์ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย